ตะวันออกกลางเหมือนหม้อต้มที่เต็มไปด้วยความไม่มั่นคงและความขัดแย้ง มันเป็นจุดศูนย์กลางของภัยคุกคามที่ซับซ้อนเลยล่ะ จากเครื่องยิงจรวดที่ซ่อนอยู่ในทรายทะเลทราย นักบินข้าศึกที่ลาดตระเวนบนท้องฟ้า ไปจนถึงศูนย์บัญชาการที่วางแผนโจมตี ทุกการเคลื่อนไหวสามารถเปลี่ยนสมดุลของภูมิภาคได้เลย เพื่อรับมือภัยคุกคามเหล่านี้ กองทัพอากาศสหรัฐใช้เครื่องบินรบ F ยี่สิบสอง Raptor ซึ่งเป็นเครื่องบินที่เร็วเกินความเร็วเสียง และมีเทคโนโลยีซ่อนตัวจากเรดาร์ เป็นตัวแทนของยุทธศาสตร์ทหารสมัยใหม่ คำถามคือ เครื่องบินลำเดียวจะสร้างผลกระทบสูงสุดได้ยังไง โดยที่ยังมองไม่เห็นจากเรดาร์ของข้าศึก ที่ฐานทัพอากาศลับของสหรัฐในตะวันออกกลาง ก่อนรุ่งสางไม่กี่ชั่วโมง การเตรียมพร้อมสำหรับภารกิจรบที่มีเดิมพันสูงกำลังดำเนินไป เครื่องบิน F ยี่สิบสอง Raptor ซึ่งเป็นเครื่องบินรบซ่อนตัวชั้นนำของอเมริกา กลายเป็นดาวเด่นของที่นี่ ทุกขั้นตอนการเตรียมเครื่องก่อนบินต้องทำตามมาตรฐานทหารอย่างเป๊ะ ฐานนี้ทำงานภายใต้ความลับสุดยอด ช่างเทคนิคทำงานเงียบๆ ใต้แสงไฟฮาโลเจนสว่างจ้า ตรวจสอบทุกชิ้นส่วนของเครื่องบิน ความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ อาจทำให้ทั้งนักบินและภารกิจตกอยู่ในอันตราย F ยี่สิบสอง ที่โด่งดังเรื่องการซ่อนตัวความเร็ว จุดแข็งที่แท้จริงของมันคือความพร้อมรบ ก่อนการบินแต่ละครั้ง ช่างเทคนิคจะตรวจสอบระบบของเครื่องบินอย่างละเอียด พวกเขาตรวจดูผิวเคลือบดูดซับเรดาร์เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีรอยเสียหายที่อาจทำให้เสียความสามารถในการซ่อนตัว ระบบภายใน เช่น การควบคุมการบิน ระบบวินิจฉัย และเซ็นเซอร์ ถูกทดสอบอย่างเข้มงวด เพื่อยืนยันว่าทำงานได้สมบูรณ์ ต่างจากเครื่องบินรุ่นเก่าที่ติดอาวุธด้านนอก F ยี่สิบสอง เก็บจรวดและระเบิด